แล้วมันแซ่บ
สวัสดีครับเพื่อนๆมาเด้อครับวันนี้
โอ้หน่อย
มาแถวตาลสุมครับพี่น้อง มาหาเลาะเมืองบักอื้อ บักอื้อหรือบักฟักทอง เนาะ ภาษาไทยเรียกฟักทองนะครับ ภาษาบ้านเราเรียกบักอื้อบักอื้อนะครับ
หนึ่งลูก
หาบักอื้อไปหนึ่งไปแกงพี่น้อง
ตัว
อิหยังก็แซ่บครับหนึ่งหรือแกง แกงก็แซ่บแกงอ่อมบักอื้อก็แซ่บพี่น้อง
ก็แซ่บอยู่แกงอ่อมบักอื้อ
อ่อมบักอื้อมันๆนี่เนาะ หรือจะนึ่งก็ได้นึ่งกินใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล
หน่วยเหนียวขึ้นรถได้นี่ จองแล้ว
เจ้าหน่วยใดครับมีหลายหน่วย
หน่วยใหญ่ครับ
หน่วยจักบาทครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่นี่จักบาทนี่35 บาท น้ำหนักจักกิโลนี่ มันสิเกือบ2 โลบ่นี่ อันนี้จักบาท
กิโลแล้วสิพันจัง
อันนี้ก็บ่อันนี้จักบาทนี่20 บาทพี่น้อง20 บาท นี่ครับอันนี้จักบาทเนี่ย อันนี้บ่มีราคา ให้ฟรีบ่นี่ แถมบ่จัก ก็บ่มีอยู่20 บาทคือกัน20 บาท โอ้อันนี้ก็มีเอ้ย อันนี้จักบาทนี่ครับนี่พี่น้อง อันนี้ก็20 บาทโอ้ซ้ำกันหน่วยไก่ซ้ำกันนะครับ อันนี้นะโอ้
เป็นหมอไปขายเบิดให้เนี่ย
อันนี้ก็หนักเนาะ ใบหน่วยเขียวๆนี่จักบาทเนี่ย25 บาทโอ้ อีกหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งโอ้ตัวนี้หนักครับป้าโถ จักกิโลแล้วนี่เออตัวนี้ยกบ่ขึ้นเลย โอ้
ตัวนั้นจองแล้วค่ะ
ตัวนี้ยกบ่ขึ้น ผิวมันเป็นแนวนี้เว้ย เขาว่าแนวนี้ มันเลยครับบักอื้อนี่ผิวมันขรุขระแนวนี้นะครับ นี่แนวนี้ มันๆนะครับ
งามเนาะ
โอ้หน่วยนี่แน่นเลย
โอ้ พายิตูแถวพายิตู
หน่วยนี่แน่นแฮงครับเนื้อแน่นแน่นี่ ยกบ่ขึ้นเลย
บ่ฮู้เขายังอ้อนบักแตก
หน่วยนั้นซื้อแล้วหน่วยนั้นจ่าย
เออ
หน่วยนี่จองแล้วบ่หน่วยนี่จองแล้วเนาะ
เงินแล้ว จ่ายเงินเพิ่นแล้ว
จักบาทแล้วนี่
40
ว้า40 บาทก็คุ้มค่าแล้วนี่บ่ล่ะยกก็บ่ขึ้น
อัน แล้วว่าหลายหลายปลูกบ่หลายคุ้มหยังดอกว่ามันหลาย
งามเนาะ
ธรรมชาติบ่นี่
เออ
บ้านเฮาพี่น้องโอ้ย เบิ่งผิวผิวคือบ่งามแต่ว่านี่เป็นตามันเลยนี่
ถ้าผิวเดียวบ่แซ่บเลย
บ่
มันบ่มันผิวหยาบๆ
ผิวหยาบๆเนี่ยเนาะมันแซ่บเนาะ
จังมัน
จังมันดี นี่แน่นๆนี่แปลว่าเนื้อหลาย บ่กวางข้างในนี่แน่นๆแฮงยกขึ้นหนักเลย
มันมัน
นะครับผิวแนวนี้ แต่ว่าถ้าผิวเรียบๆมันสิก็ เบาๆ แต่ว่าข้างในอาจจะยกแล้วบ่แน่นนะครับ บ่หนักมือเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าปลูกแบบธรรมชาติก็แซ่บเบิดนั่นล่ะ เอ้ย ตัวนี้ผิวเรียบๆนี่ โอ้ ผิวบ่เรียบนี่พี่น้อง ผิวคู่ขานี่ เป็นหนักๆอยู่นี่นะครับ เป็นตาซื้ออยู่นี่ครับ นี่ ผิวแนวนี่ ครับ โอ้ นี่ครับ ผมจองกันได้นี่เด้อ 40 บาท นึ่งใส่บักพร้าว ใส่น้ำตาลกิน อ่อมก็ได้
แกงใส่ไก่เด้อ
อ่อมไก่แล้ว อ่อมไก่ก็ดี
เออ อ่อมไก่น่ะแซ่บ
แซ่บแซ่บ
นี่นก็นึ่ง
ทั้งนึ่งทั้งอ่อม หลายๆอย่าง หลายๆเมนู
ยายทำบุญนำแน่ค่ะ
นี่หน่อย มานี่ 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 เพิ่นสิทำบุญนำแน่
ครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งบักอึ
ฟักทอง
แบบบ้านเฮาธรรมชาติ
เดี๋ยวมา
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ พอดีมาพ้อบักอึพี่น้อง ก็เลย
อันนี้เขาเอิ้นหยังของหวานเฮา
หาซื้อบักอึไปนึ่งไปแกงพี่น้องเนาะ หลายแฮง
ดูคือหวานเฮาอยู่บ่
นี่ เอาแนวนี้ครับ หน่วยแนวนี้ ผิวแนวนี้ ผิวคูขา ผิวบ่เรียบนี่ มันดีครับพี่น้องเนาะ ครับ ได้แล้ว เดี๋ยวแนวไปอ่อมไก่เลยพี่น้อง ไปนึ่งละ 40 บาท คุ้มครับ คุ้มคุ้ม เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเลย นี่นะครับ กรอบ อันเนื้อแน่น เนื้อแน่น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมนะครับเนาะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่น้องครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ